เป็น คือ คำที่ออกเสียงง่าย ผันเสียงวรรณยุกต์ได้หลายเสียง มีลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ประสมด้วยสระเสียงยาว สระเสียงยาวตัวอย่างเช่น สระอา สระอี สระอือ สระเอ เป็นต้นค่ะ เด็กๆดูตัวอย่างคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวที่ครูเบนได้ยกตัวอย่างกันนะคะ จะมีคำว่า ท่าเรือ อารี โมโห ซึ่งคำเหล่านี้เป็นคำเป็นค่ะ ลักษณะของคำเป็นข้อที่สอง ประสมด้วยสระเสียง อำ ไอ ไอ เอา ตัวอย่างเช่น คำว่า กำไล ใบไม้ สำเภา เป็นต้นค่ะ ลักษณะของคำเป็นข้อที่สาม จะต้องมีตัวสะกดอยู่ในมาตรา กง กล กลม เกย และเกิลค่ะ มาดูตัวอย่างคำกันนะคะ มีคำว่า สร้อย กางเกง ออมสินค่ะ ต่อมาเรามาเรียนกันเรื่องคำตายกันนะคะ คำตายคือคำที่ออกเสียงได้ยาก และผันเสียงวรรณยุกต์ได้น้อยเสียง ซึ่งคำตายมีลักษณะดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ประสมด้วยสระเสียงสั้น สระเสียงสั้น เช่น สระอะ สระอิ สระอึ สระเอะ สระแอะ เป็นต้น สอง มีตัวสะกดอยู่ในมาตรา กก กด กบ ค่ะ ครูเบ้นมีเทคนิคการจำคำตายง่ายๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ คือกะบฏ ซึ่งมาจากการจำว่าคำที่อยู่ในมาตรา กก กด กบ จะเป็นคำตายค่ะ นอกจากนี้ยังมีอีกนะคะว่า อายุสั้นจะต้องตายก่อน หรือหมายถึงสระเสียงสั้นเป็นคำตายนั่นเองค่ะ แต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ คำเป็น คำตาย มีกฎอยู่ว่า คำใดที่มีตัวสะกด เด็กๆไม่ต้องดูสระที่ผสมอยู่ค่ะ ให้ดูที่ตัวสะกดของคำนั้นเลยนะคะ ตัวอย่างเช่น คำว่า ฉัน คำนี้นะคะ ผสมด้วยสระอะ ซึ่งเป็นสระเสียงสั้น แต่ว่ามีตัวสะกดอยู่ในมาตรากล ทำให้คำว่าฉันเป็นคำเป็นค่ะ ต่อมาคำว่ากราบ คำนี้ผสมด้วยสระเสียงยาว แต่ว่ามีตัวสะกดอยู่ในมาตรากบ จึงทำให้คำว่ากราบเป็นคำตายค่ะ สรุปความรู้กันนะคะ คำเป็นและคำตาย จะจำแนกตามเสียงสระและตัวสะกดเป็นหลัก หากคำนั้นมีตัวสะกดให้ดูที่ตัวสะกด ไม่ต้องดูที่สระที่ผสมอยู่ค่ะ